สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Crimsonblade ค่ะ และในวันนี้นะคะ กลับมาอยู่กันในรายการรีวิวบ้านแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย วันนี้วันที่อัดอยู่เนี่ย เป็นวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งวันที่ ห้า พฤษภาคมเนี่ย เป็นวันคล้ายวันประสูติของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณนะคะ ก็ เอ่อก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมทั้งพระบารมีนะคะ แห่งบูรพมหากษัตริยาธิราช แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์นะคะ ทรงปกป้องคุ้มครองนะคะ ให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด ไปค่ะ วันนี้นะคะ เรากลับมาอยู่กันในรายการรีวิวบ้านนะคะ น่าจะ EP สามนะ เดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวโรงแรมกันไหมใช่ เอาไหมไปเตยรีวิวโรงแรมปะ
ครีมบ้านต้นไม้บ้านต้นไม้บ้านต้นไม้
ฮัลโหล
บ้านต้นไม้บ้านต้นไม้
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
แล้ว วันนี้เรารีวิวโรงแรมกันไหม
บ้านต้นไม้
ไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะจอยพวกเขากันก่อน โอเคเราจอยละ map Brookhaven roleplay นะคะของ Wookpax อะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้โห พอเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะกด อ่าตรงนี้ทีหนึ่งเพื่อเป็นการล้างอันนี้ก่อน ปรับเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ เพราะว่าเผื่อบางคนตั้งเป็นภาษาอังกฤษแล้วอ่านไม่ค่อยรู้เรื่อง บางทีเรายังอ่านไม่รู้เรื่องเลย
ใจอยู่ไหนอะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มันค้าง
เอาฉันเจอแล้ว
มันค้างอยู่แป๊บนึง มันมันเป็นอย่างนี้นี่ คือครั้งนี้นะคะ เขามีการอัปเดตใหม่ด้วยนะ ก็คือ โอ้โห แล้วตัวเทาเชีย ถ้ามันขัดใจใครก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ จะไปร้าน Pastry Shop ไม่ สวยงามแต่ว่าไม่เอา แบบเดิมสวยกว่า
ฉันมาแล้วค่ะ
ไอซ์
อยู่ไหนกัน
ได้แล้ววันนี้นะคะ เราแต่งตัวเป็น เอ่อ เป็นน่าจะเป็นคล้ายๆกับวัยรุ่นอเมริกานะคะ ก็จะเป็นแบบว่านี่มีเหมียว shark ด้วยทุกคนเหมียว shark เพราะเราชอบพี่นิวนะคะ ก็เลยติดก็เลยใส่เหมียว shark เอาไว้นี่
มา
เหมียว shark ใน
แล้ว
Brookhaven นะคะ เป็นแบบนี้นี่นี่ทุกคนตรงนี้นี่ มีต้องมี game pass เอ่อพรีเมียมก่อนนะคะ ถึงจะสามารถมีเหมียว shark ได้ไปพูดพร่ำทำเพลงเยอะแล้วไป เดี๋ยวเราจะไปรีวิวโรงแรมกันนะ เอารถโรลส์รอยคันเดิมไหม นี่คันนี้ ใบเตยแกอย่าเพิ่งมาไฮแถวนี้ ก็ว่าอยู่หลังๆใบเตยอ่ะเขาเขาชอบพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าเราเพิ่งรู้ว่าเอเนี้ยมันมันแปลภาษาจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษให้เรา นี่ รถโรลส์รอย ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่าโรลส์รอยรถรถที่มีอีตัว ไอตัวแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะไอตัวเนี้ยไอตัวดุนดุนอยู่เนี่ยอยู่นะ
หมูกระทะ ร้านหมูกระทะ
ร้านหมูกระทะอีกแล้ว
ร้านหมูกระทะ
เดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวโรงแรมกันนะคะโรงแรมคือบ้านหลังนี้นะนี่ ไป เดี๋ยวบอกก่อนนะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิว game pass ดีไหมเดี๋ยว อี พี เดี๋ยวพรุ่งนี้นะเดี๋ยว เอ๊ะยังไงดี เดี๋ยวน่าจะมีคลิปรีวิว game pass นะคะก็คือคลิปรีวิวไอ้พวกนี้ที่ว่ามียังมีไม่มีอะไรเงี้ยเนี่ยเนี่ย พวกนี้นะคะว่ามีหมดไหมหรือมีอะไรบ้างหรือยังไม่มีอะไร นะคะเดี๋ยวจะทำการรีวิว game pass กันแต่ว่ายังไม่ใช่วันนี้ใบเตยอยู่ไหนเอ่ย
อยู่หน้าโรงแรม
หน้าโรงแรมใช่ไหม บ้านเดี๋ยวเราจะขับรถเข้าไปเลยนะคะคือโรงแรมบอกก่อนว่าต้องจอดรถหน้าโรงแรมนะนี่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงแรม
คือโรงแรมนะคะข้างหน้าก็จะมีเป็นน้ำพุนะ แล้วก็พอเข้ามานะคะนี่ ตรงนี้เนี่ยตรงนี้มีคนเคยบอกในช่องพี่นิวเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าทำให้มันไฟไหม้เนี่ยมันจะมีผีออกมาเดี๋ยวเราจะลองดู นี่ปะ มันจะมีซอมบี้ออกมาจริงปะ
อืม
ไฟไม่เห็นไหม้เลย
อันนี้ไม่รู้
ไม่เห็นมีเลยอะ โอ้ปิดเถอะปิดเถอะปิดเถอะพอเหอะพอเหอะ
เดี๋ยวมันพาไปเดิม
ในนี้นะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่าที่รับแขกนิดนึงอันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆกับที่เช็คอินเช็คเอาท์นะคะนี่ ตำแหน่งงานนี่ คือเวลาเรามีการแบบว่าสมมุติว่าเราอยู่ห้องที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ สิบห้าเนี่ยเวลาเรากดระฆังจากบนห้องนะคะมันก็จะมาขึ้นที่ตรงนี้นี่เวลาเรากดมาจากบนห้องอ่ะมันก็จะมาขึ้นที่ตรงนี้พนักงานโรงแรมก็จะไปหาเราทันทีนะใบเตยใบเตย ลองลองลองเข้าไปบนห้องไหนก็สักห้องหนึ่งแล้วลองกดแล้วลองกดระฆังมาดิ นี่เดี๋ยวเราจะ
กดแล้วค่ะ
กดยัง
กดแล้ว
ไม่เห็นขึ้นเลย
เอาฉันไม่ใช่เจ้าของห้องบ้านเนี้ย
อ๋อ มันไม่จำเป็นต้องเป็นก็ได้นี่เพราะว่าวันนั้นอะ นี่ใบเตยแกอยู่ไหน มันนี่ไม่ได้แกกดตรงนี้แกกดตรงนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราลงไปแล้วแกกดตรงนี้นี่นี่อันนี้ระฆังบริการนี่ตรงนี้
กดแล้วอ่ะ
อันนึงอันนึงอันนึง เดี๋ยวข้างล่างมันก็จะขึ้นนะคะนี่ กดยัง
กดแล้ว
ไม่เห็นขึ้นเลย มันใช้ได้จริงปะเนี่ย แต่มันใช้ได้จริงนะอ่ะเดี๋ยวเรากดเองก็ได้ไม่เป็นไร สมมติว่ามีลูกค้ากดระฆังปุ๊บนะคะ แล้วมันก็จะมาขึ้นอย่างนี้นี่ นี่ตรงนี้ นี่เห็นไหมมันก็จะมีไฟกระพริบตรงนี้ว่าห้องที่สิบเอ็ดต้องการอย่างนู้นอย่างนี้นะ อันนี้จะเป็นบาร์นะคะในตรงนี้มีบาร์ก็จะมีระฆังบริการเหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิดใช่นี่มีระฆังเหมือนกัน ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแถวๆห้องอาหารน่าจะเป็นห้องอาหาร ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะ เปิดไฟสระว่ายน้ำตรงไหนจำไม่ได้ละแต่ว่ามันน่าจะอยู่ที่ตรง check in check out check off หมดเลย ถ้าปิดไฟก็คือปิดทั้งตึกอะบอกเลย
ตอนนี้อยู่ห้องตรงบนสุด
นี่ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นลานนั่งชิลนะคะ นี่ ห้องก็จะมีมีอยู่ประมาณสี่ห้อง อันนี้ก็จะเป็นห้องมรกตนี่เป็นห้องมรกต
แต่ไม่หมดนะ
อันนี้เป็นห้องห้องไพลิน นี่ห้องไพลิน ห้องไพลินสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน มีห้องสีชมพู สีดำด้วย
แล้วก็เหมือนห้องกันทุกหมดทุกอย่าง
อันนี้เป็นห้องสีชมพูห้องโรสนะคะ ห้องโรสห้องกุหลาบนี่ เป็นแบบสวยๆงามๆอย่างนี้ อืมนะคะ เป็นแบบสวยๆนี่อย่างนี้ แล้วก็เวลาปิดผ้าม่านนะ เราจะบอกว่า พอเวลาเราปิดม่านใช่ไหมนี่กดปิดตรงนี้นี่ กดปิดตรงนี้หน้าต่างนี่เห็นไหมมันก็จะปิดอย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่ปิดเราก็เปิดเอาไว้ แต่ถ้าเรากดปิดม่านอย่างนี้มันคือปิดยังไงอ่ะ มันน่าจะเป็นปิด มันน่าจะเป็นปิดข้างล่างนะ
เอาไปเพิ่มห้องให้หน่อยได้ไหม
นี่ปิดม่านคือปิดตรงนี้ แต่ว่าเรายังไม่ได้เพิ่มเป็นอันนี้ เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
ห้อง
นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปเรายังไม่ได้รีวิวห้องห้องอีกห้องหนึ่งเลยใช่ไหมเป็นห้องสีดำๆปะนี่
ห้องไหน
อันนี้เป็นห้องรอยัลนะคะ รอยัลน่าจะมาจากปราสาทปะ
อยู่ห้องบนไหน
นี่ โอ้
ก็อยู่
คือแต่ละห้องนี่คือเป็นห้องน้ำอย่างนี้หมดเลยนะ นี่ คือดีมากๆเลยอ่ะ คือถ้าเรามีเอ็นเนี้ยนะ เราว่าถ้าถ่ายแบบถ่ายละครอะไรอย่างนี้น่าจะสนุกนะคะ น่าจะสมควรซื้ออยู่นะเกมพาร์ทอันนี้ แต่ว่าเราเวลาเราเข้ามาเนี่ย เราน่าจะเพิ่มเพื่อนร่วมห้องให้หมดทุกคนเลย เพราะว่าเวลาเราอาจจะแบบเล่นแบบตั้งเวลา เราอาจจะเล่นแบบว่าตั้งเวลาได้ว่าแบบ เอ้ย เวลาตรงนู้นเปิดอย่างนี้ เวลาตรงนี้เปิดอย่างนู้น ใครอะ แล้วนี่ใครเนี่ย ขออนุญาต ขออนุญาตแบนก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่า เพราะว่าเรานะคะกำลังถ่ายคลิปกันอยู่ เป็นเวลาถ่ายคลิปค่ะใบเตย แป๊บนึง เข้ามา เข้ามาใครเนี่ย ครีมใช่ปะ คือเวลาเราเพิ่มเพื่อนร่วมห้องปุ๊บนะคะ สมมุติเวลาเรา เวลาถึงเวลาปุ๊บเนี่ย สองทุ่มปุ๊บเนี่ย เวลาเรากดล็อกปุ๊บนะคะ เพราะลูกค้าของเราเนี่ยจะสามารถออกไปซื้อของได้นะ เพราะว่าที่นี่จะไม่มีปะ
ไม่มีที่จอดรถเราจะหาที่จอดรถให้
อ๋ออ๋ออ๋อ ตอนแรกนึกว่าโจรมาขโมย เพราะว่าที่นี่จะไม่มีบาร์นะคะเนี่ยที่นี่จะไม่ที่นี่จะไม่มีบาร์บนห้อง แต่ว่าถ้าต้องการพวกเครื่องดื่มแบบว่าไวน์หรืออะไรอย่างงี้ก็น่าจะมีอยู่ อันนี้มีลิฟต์นะคะ นี่มีมีสามชั้น อันนี้เป็นชั้นชั้นหนึ่ง อันนี้ชั้นสองอันนี้ชั้นสอง อันนี้เป็นชั้นสาม ส่วนถ้าจะลงไปชั้นล่างก็นี่ค่ะ ถือว่าดีเหมือนกันนะอันเนี้ย
แต่ที่นี่จอดรถตรงไหนก็ได้
จอดตรงไหนก็ได้ใช่ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะ นี่เป็นโซนหลังบ้านนี่หลังบ้าน เอ้ยไม่ใช่ เป็นหลังหลังหลังอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบจิบไวน์มากินเหล้ากินเบียร์อะไรกันอย่างนี้ได้ แต่ถ้ามีการกินเหล้ากินเบียร์เกิดขึ้นนะคะ เราจะไม่ทำการเปิดประตูข้างหลังนะคะจนกว่าจะรุ่งสาง เพราะไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ อย่างนี้ลูกค้าบอกกูไม่เข้าแล้ว
แล้วสระว่ายน้ำว่ายได้ไหม
นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะ นี่ก็มีต้นไม้ นี่มีการประดับ อ๋อ นี่มีตรงนี้ มีตรงนี้นี่ อ๋อ ตอนแรกก็นึกว่า เอ๊ะ มันจะมีวะน้อยขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อ เปล่า นี่ ห้องมรกตนะคะ หน้าห้องมรกตก็จะมีเก้าอี้นั่งนะคะ แล้วมีโต๊ะสีเขียวด้วยสวยงามมากๆเลย เป็นเขียวแบบสวยมากนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำเงินแบบโห น้ำเงินนี้คือโทนโทนสีนี้คือชอบเลยนะ คือสวยงามมาก นี่ยิ่งมีแบบหลอดไฟสีทองข้างบนนี่คือโคตรสวยเลย
ยังไม่เคยเห็น
พอขึ้นมาข้างบนอีกนะคะ ก็จะเป็นห้องโรส โอ้โห
ผมจะคนยกโลก
สีชมพูคือสวยสุดๆ เฮ้ย แต่มันมีที่นั่ง โอ้ นั่งอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะคะ ลูกค้า
นี่ไง
อันนี้เป็นสีดำ สีดำก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สีดำก็คือสีดำค่ะ สีดำไม่มีอะไรมาก นั่งได้แค่สองท่านะ ที่เนี่ยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็ต้องสิบนาทีแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวกลับไปเล่นกันก่อนนะ ขอตัวไปเล่นไปถ่ายละคร เอ๊ะจะไม่ได้ถ่าย อาจจะไปเล่นเล่นละครอยู่ ก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวขอแบบว่าศึกษาโรงแรมเพิ่มเติมก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ